สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุโซนนะครับผมมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมนะครับผม วันนี้บ่าวต๋อยจะพามาเล่น แก้งกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหนะครับอลังการงานสร้างจังเลยพ่อแม่พี่น้องนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อือหืออะไรกันนี่พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอพ่อแม่พี่น้องมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โหมาดูกันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาดูกันก่อนเด้อ เอานะครับมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ แก้งกอกอะไรทำไมมัน เป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะดูดูดูน้ำดูน้ำนะครับผมใสไหลเย็นนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับบ่าวต๋อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาดูนะครับนี่โอ้โหน้ำไหลหลากนะครับผม น้ำไหลหลากไหลเย็นเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ มาดูกันนะครับผมมาดูกันพ่อแม่พี่น้องนะมาดูกัน โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยนะครับผม คุณโอ๊ตเชียงใหม่บ่าวต๋อย เอฟ ซี สวัสดีบ่าวต๋อยและ เอฟ ซี นะครับคุณฟูดนะครับผมเอาแอดมิน แต่ละช่องก็มาด้วยนะครับมามามาแอดมินแต่ละช่องนะมามามา มาดูพ่อแม่พี่น้องนะมาดูมาดูโอ้ยอลังการงานสร้างมากเลยพ่อแม่พี่น้องนะ อลังการงานสร้างมากเลยพ่อแม่พี่น้อง หาดูได้ยากนะพ่อแม่พี่น้องนะแก้งอันนี้คือ แก้งกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะแก้งกอก ภาษาภูไทยจะบอกว่า แก้งเกาะครับผมแถวนี้นะ พ่อแม่พี่น้อง น้ำเยอะมากนะครับไหลเย็นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะไหลเย็นน้ำเยอะมาก อันตรายนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอันตราย เล่นน้ำก็ต้องระวังด้วยนะครับดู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 น้ำพ่อแม่พี่น้องดูน้ำ สวัสดียี่สิบหกท่านนะครับผมมาเจอกับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ตอนนี้มาพบกับบ่าวต๋อยกกอกนะครับจะพามาเล่นน้ำแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นน้ำอยู่ที่แก้งกอกนะครับผม โอ้โห สวยสดงดงามมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอลังการงานสร้างนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะพ่อแม่พี่น้องนะ อือหือ มีแต่โขดหินนะครับน่ากลัวน่ากลัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อน่ากลัวมากมากเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง น้ำอะไรมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง อือหือ มาดูกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ มาดูกันนะครับ น้ำมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาดูกันก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมาดูกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งขาตั้งกล้องก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อือหือ แม่น้ำช่างใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ เอานะครับผม อือหือ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผม ทุกระเบียบนิ้วนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม ทำไมถึงค้างแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทำไมถึงค้างแบบนี้เนาะ มีผ้าห่มด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมีผ้าห่มด้วย ค้างหรือเปล่าครับผมเนี่ยส่งข้อความมาด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ส่งข้อความมาด้วยนะครับผม ดูชมบรรยากาศไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับปลอดภัย ปลอดภัยนะครับ นี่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 พ่อแม่พี่น้องนะกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย จะบอกให้สวยสดงดงามนะครับผมธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ คุณกู๊ดนะครับไปไหนคุณกู๊ดนะครับสวัสดีโอ๊ตนะครับผมพ่อแม่น้อง ส่งข้อความ ถึงผู้ชมนะครับผม เขาทำไมค้างแบบนี้นะครับผมพ่อแม่น้อง ปิดแล้วเด้อพ่อแม่น้องเด้อ มันค้างนะครับไม่มีคลื่นนะครับผมพ่อแม่น้องไม่มีคลื่นนะ อันนี้คืออ่า การ มีโขดหินนะครับผมพ่อแม่น้องมีโขดหิน อ๋อนะครับค้างนะครับค้างค้างค้าง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่น้องนะ ไลค์ก็ ดูก่อนนะครับไลค์ทำไมไม่มีคนส่งข่าวมาเลยเนาะพ่อแม่น้องนะ สงสัยจะค้างเลยนะครับผมพ่อแม่น้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ